มาอีกหนึ่งลำนะครับ วิ่งไปแล้วเกียร์เข้าไม่ได้ว่าวว่างเปล่า เป็นบูชคันเกียร์แน่นอนครับ ย้อนมาอีกหนึ่งลำ ง่ายครับ โอเค บูช คันเกียร์ บูชคันเกียร์มีปัญหา นี่แหละครับ เราต้องซื้อบูชตัวนี้มาเปลี่ยน สไตล์ AF ตรงจุดแน่นอน ชัวร์ ตัวนี้ ชัดเจน AF แก้ตรงจุดแน่นอนไปที่อื่นเขาบอกว่าเป็นที่เกียร์เปลี่ยนเกียร์แล้วเปลี่ยนแค่บูชจบแน่นอน ชัดเจนครับ เราก็ทำการเปลี่ยน ฟับ นะ ใส่เข้าไปมาบเข้าให้ มาบเข้าให้ ง่ายๆทาจระบีหน่อยนะครับ ทาจระบีหน่อย แป๊บ ใส่แล้วกด ก็ค่อนข้างยากนิดนึง มือเดียวนะครับค่อนข้างยากนิดนึงก็ดันเข้าไป ตึ๊บ เข้ากึกง่ายๆนี่ครับบูทตัวนี้ครับใส่ไปแล้ว ทำการสตาร์ท โอเค เลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้ปกติ แจ๋วจบงาน ประกอบ ก็ง่ายๆครับประกอบก็ดันเข้าปั๊บปั๊บทำมือเดียวก็ได้คนเก่งอยู่ละ แก้ตรงจุดตามสไตล์ AF เราก็ดูสายไฟก่อนตรงไหมถ้าตรง เราก็ใส่ฟับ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  ให้ตรงกิฟตรงอะไรให้เรียบร้อย แป๊บหนึ่ง ทำคนเดียว ฟับฟับโอเคสนิท เราก็เข้าปุ๊บปุ๊บ ดูสายไฟเข้าตรง ล็อกตรงแล้วกดปุ๊บโอเคใส่คันเกลี่ย ปิดงาน จบ ตามสไตล์ AF นะจ๊ะนะจ๊ะ ฟึบ ปั๊บให้ แอบโอ้ ปุ๊บปุ๊บ โอเค ผ่าน ฟับ ฟับฟับฟับขึ้นทุกเกียร์โอเค แล้วจะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้ามีปัญหาแบบนี้อาจจะเกิดที่สะพานเกียร์ที่ตรงเกียร์ก็ได้ครับสะพานเกียร์หรือตัวเลื่อนเกียร์ ครับผมสวัสดีครับ จบนะจ๊ะสไตล์ AF